คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางเรื่องมันเหมือนถูกเขียนไว้ล่วงหน้า เหมือนมีใครแอบมากระซิบข้างหูว่า เดี๋ยวมันก็เป็นแบบนี้แหละ ทั้งที่ในตอนนั้นเรายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลย ฉันเข้าใจนะ ความรู้สึกนั้นมันทั้งน่าทึ่งและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน มันเหมือนเรามีเรดาร์พิเศษที่คอยเตือนภัย หรือนำทางให้เราไปในที่ที่ควรไป แต่เรามักจะมองข้ามมันไป วันนี้เรามาลองทดสอบเซนส์ของเรากันหน่อยไหม ด้วยแบบฝึกหัดง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับญาณหยั่งรู้ภายในตัวคุณได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เอาล่ะ หลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยวางทุกอย่าง ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้ความคิดเป็นเหมือนเมฆที่ลอยผ่านไป โฟกัสแค่ลมหายใจของคุณ ตอนนี้จินตนาการถึงภาพ ภาพอะไรก็ได้ที่แวบเข้ามาในหัวเป็นอย่างแรก ไม่ว่ามันจะดูไร้สาระแค่ไหนก็ตาม ไม่ต้องตัดสิน แค่รับรู้ เห็นภาพอะไร บ้านเก่าๆ ทะเลกว้าง รอยยิ้มของใครบางคน หรืออะไรที่ไม่มีความหมายเลย จดจำมันไว้ ต่อมาให้ลองถามตัวเอง ภาพนี้มันกำลังบอกอะไรคุณ มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ไหม มันเป็นคำเตือน กำลังใจ หรือแค่ภาพที่แวะมาทักทาย อย่าพยายามคิดหาคำตอบที่ถูกต้อง เพราะไม่มีคำตอบที่ผิดหรือถูก แค่ฟังสิ่งที่หัวใจคุณกำลังบอก บางครั้งคำตอบมันอาจจะไม่ได้มาเป็นคำพูด แต่มันมาในรูปแบบของความรู้สึก ความรู้สึกสบายใจ อึดอัด หรือความเข้าใจอะไรบางอย่างที่กระจ่างขึ้น ลองทำแบบฝึกหัดนี้บ่อยๆ วันละ 5 นาที 10 นาที แล้วคุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเซนส์ของคุณแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเริ่มเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองมากขึ้น ฉันรู้ว่ามันอาจจะฟังดูเหมือนเรื่องงมงาย แต่เชื่อฉันเถอะ ภายในตัวเราทุกคนมีเข็มทิศที่คอยนำทางเราอยู่เสมอ แค่เราต้องเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของมัน ตอนนั้นฉันได้แต่ถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงมองข้ามสัญญาณเตือนเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้นไปได้นะ เพราะบางครั้งเรามัวแต่ฟังเสียงของคนอื่น จนลืมฟังเสียงของหัวใจตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้แตะใจคุณ ฝากกดติดตามไว้นะ เราจะเติบโตไปด้วยกัน และถ้าเรื่องนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ กดไลค์ให้กันเป็นพลังใจก็พอ